และวันนี้ทุกคนก็สนุกสนานกันแบบเต็มอิ่ม แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ตาปั้นจันเตรียมเอาไว้สำหรับน้องเนยน้องแจม รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนเลยครับ
ทำไมยังไม่มีแฟน
เอาละครับ พี่ก้องครับ วันนี้ครับป้าหนันพามาหลังจากเราเล่นน้ำนะฮะแล้วก็เล่น wakeboard นะฮะ cable ski เก็บ
อ่า อ่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่ตลาด
วันนี้พูดตรงๆเป็นกิจกรรมที่เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เพราะว่าจะไปเล่นสวนน้ำเล่น wakeboard ก็เหนื่อยทั้งสองอย่างเลยแต่เรายังไม่หมดกำลังกันเพราะเราเป็นวัยรุ่นอยู่หนุ่มสาว
ไหนดูตาสิตาปรือเชีย
อ๋อหนูไม่ไหวแล้ว
เราไม่เราเรายังไม่หมดกำลังเรายัง
แต่ละคน
เฮ้ยเนปือ
เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว
ไม่ปือใส่แว่นไง
ตาตาดำในใหญ่มากไม่เห็นเหรอ
น้องตาเจ็บ เดี๋ยววันนี้ปั้นจันพาไปที่ไหนคะ
ตลาดนิคาด้า
ชิเคดา
อะไรนะ
ตลาดอะไรนะ
ชิเคดา
ชิเคดาแปลว่า
แปลว่าจักรจันทร์
จักรจันทร์อคัมสิริ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แปลว่าจิ้งหรีด
ทำไม ทำไมถึงต้องชื่อจักร
จิ้งหรีด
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 จั่นคะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดที่จิ้งหรีดค่ะเพราะมันเป็นจิ้งหรีดเนี่ยจะเป็นสัตว์กลางคืนถูกไหมคะเมื่อส่งเสียงร้องแจ๊ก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 ที่
อ๋อ
อันนั้นลิงอันนั้นลิง
นี่ก็ ก็ที่นี่ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นเออ ตลาดซึ่งแบบว่ากลางคืนก็จะเปิดแล้วบอกก่อนนี่
อ๋
อ๋อคือ
ถ้าเห็น
อ
คืนนี่
ดีๆนะคุณน้องจะเห็นว่าทุกอย่างเป็น handmade หมด
ค่ะ
handmade คือทำจากมือใช้คนที่มีความเป็นศิลปะของคนไทย
อืม
ทำอย่างเงี้ยก็จะปักขึ้นมาใหม่เห็นไหมคุณลูก
อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะ
คือปักใหม่ปักขึ้นมาโดยใช้มือปักใช่ไหมนี่ก็นั่งปักอยู่เห็น้ไหมซึ่งแต่ละร้านเนี่ยจะมีร้านหนึ่งเดียวใน
โอ
Hua Hin เท่านั้น
ค่ะ
นะฮะสิ่งที่มันจะสุดถึงที่จะมาสุดเลยนะพี่ก้องว่าเราเนี่ยนะ เราเนี่ยมาที่นี่อย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะมาช่วย
ค่ะ
ฝีมือคนไทย ใช่ไหมคะเศรษฐกิจคนไทยอย่าไปซื้อแบรนด์นงแบรนด์เนมเลย
แล้วที่ใส่อยู่อะไร ได้ไม่หมดเลย
กัดทำไม
ผ่านคู่
ทานคู่นะคะ
อย่างเงี้ยจะดีที่สุดเลยดีไหมคะลูก
ดี
และ
น่าก็จะสำหรับ
ค่ะ
แล้วร้านนี้ร้านนี้
แบบคนที่แบบอยากได้ของแบบเอ้ยแปลกๆอย่าง
ใช่อย่าง
ใน
นี้
หนูสองคนนะค่าตัวหมด เพราะว่าไงไหมฟาดหมด
ค่ะ
วัน
ซื้อหมด
ใช่ค่ะวันนี้
นี้ ถือว่าสองสาวมา
อ่าฮะ
พี่ก็เลยพิเศษเลยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้สองสาวเนี่ยไหนๆเป็นสองสาวที่มารายการไม่เคยมีแขกรับเชิญคนไหนมาสองคน
อ่ะ
ค่ะ
อืม
รวมตังค์ซื้อพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยก็ก็วันนี้ค่าตัวก็ได้มาสามสิบบาทนะคะ
อืมยังไงยังไง
รักษาทุกโรค
พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่า
รักษา
ในวันนี้สองสาวเป็นพี่มาคู่กันใช่ไหม เราสองคนมอบให้ที่สองสาวเป็นคนพาเที่ยว
<laughs> ได้ค่ะ
เราสองคนเนี่ยจะไปจัดโต๊ะอาหารรอ
เราไปนวด
อ้าว
หนูเดินกันเองเลย
มีมีงบให้หนูไหมคะเดี๋ยวหนูเดินให้ค่ะ
น้องค่ะของงบของงบ
พี่ก้องสงสารน้องบ้างอะไรก็เอาแต่พักป่ะเดี๋ยวผมพาชมตลาดดีกว่า
เอาไปชมตลาดไป
ค่ะ
ตลาด Cicada Market หรือตลาดจักจันเป็นตลาดที่ไม่ไกลจากตัวเมือง Hua Hin มากนัก ใครที่มาเที่ยว Hua Hin ก็แวะมาเดินกินลมชมสินค้ากันได้ ช่วงค่ำๆอากาศเย็นๆเดินสบายสบายสำหรับสินค้าที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้า handmade ราคาไม่แพง และมีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์เลยละครับ
นี่ก็ handmade เหมือนกันลูกน่ารักไหมล่ะ อืม
เนี่ยเรือนนี้สวยกว่าที่พี่ก้องใส่อีก
ก็ซื้อสี่หมื่น เฮ้ย
อันนี้ขายไหมคะ น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยนี่พี่จะนี่พี่นั่งเย็บเองเลยเหรอน่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรอะคะหมอนหมาน่ารัก
น่ารักมากเลยนี่สุดไม่เท่าไหร่อะพี่ สองร้อยห้าสิบ น่ารักมากเลยอ่ะเป็นคนรักสุนัขเหรอคะ
ไม่ปล่อย จอมปล่อย ติดคน
อ๋อน่ารักน่ารักดี เออตะเลิดจังไงปั้นจันน่ะ ตะเลิดไม่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนประหลาด
เออปั้นจันน่ะชอบตะเลิด
เจอกี่ทีก็ประหลาด หนูว่าเงินค่าขนมวันนี้มาก็หมดแล้วแหละ
ไปร้านไหนคะ มาเดินเที่ยว ปั้นจันอย่าตะเลิดสิ
เนี่ยต้องซื้อให้พี่บรรจันทร์ใส่
อุ้ยนี่น่ารักเนี่ย
โอ้ยร้านนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยน้อง
อ๋อนี่ก็มีแบบว่า
เฮ้ยน่ารักเลยครับสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห ยรู้เลยว่าเลือกร้านนี้แน่
ทำไมพี่ปั้นจันอ่ะ
แน่
อ๋อนี่ขายเป็นผงพวกของตุ๊กตาน่า
สวัสดีครับ
โอ้ยได้ซื้อพวงกุญแจพอดีเลยอ่ะ
รักน่ารักนะ อ๋ออันนี้ก็อากูเลเล่
เล่นเป็นไหม
โอ้ยจะซื้อพอดีเลย
ใส่แต่งตัวอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
น่ารักครับ นี่ขายว่าเสาร์อาทิตย์ป่ะฮะ
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเป็นคนที่ไหนคะ
เฮ้ย เออ
เป็นคนอยู่กรุงเทพหรืออยู่ Hua Hin คะ
มันเป็น character
อ๋อน่ารักดีค่ะน่ารักดี
ดีแล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้น่ารักจัง
ผมเรียนอยู่สปกครับสปกเพชรบุรีไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ครับ
สปกอะไรฮะ
ศิลปากรไง
อ๋อ
พี่ก้องสวยสุดเลยอ่ะผมไม่ได้ยอนะพูดเรื่องความจริง
เอาสวยๆนะ ห้ามให้หนูอ้วนด้วย
<laughs> ใจร้ายอ่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เป็นกระจกนะคะ นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ มันแบบ create มากเลยค่ะ
ตอนนี้แล้วกันนะ
นี่นี่แบบ ชอบลายนี้
ใครที่มาเที่ยว Huahin ก็แวะมาเดินกินลมชมสินค้ากันได้ ช่วงค่ำๆอากาศเย็นๆเดินสบายสบายสำหรับสินค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้า handmade ราคาไม่แพง และมีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์เลยละครับ